สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแกงสายบัวให้แม่กินค่ะ คุณแม่บ่นอยากกินแกงส้มสายบัว เราก็เลยไปที่ตลาดค่ะ ได้สายบัวมาสิบบาทกำใหญ่ทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาหักเป็นท่อนๆเล็กๆแบบที่เห็นนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็แกง แต่การแกงนี้ไม่ได้ใส่กะทินะคะ เพราะว่าแม่เป็นโรคไตค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงที่ใช้เนี่ยก็จะเลือกใช้ยี่ห้อที่คนเป็นโรคไตทานได้ อย่างเช่นยี่ห้อ Life เนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็รสชาติอาหารเนี่ยก็จะให้ออกมีเปรี้ยวนำนิดหนึ่ง เพราะว่าจะได้กระตุ้นต่อมรับรสให้ให้กระตุ้นน้ำลายอะค่ะ ทำให้ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยมีความอยากอาหารมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองมาดูหน้าตากันค่ะว่าแกงส้มสายบัวแบบบ้านๆพื้นบ้านเนี่ยจะหน้าตายังไง เพื่อนๆคนไหนนะคะ มีเมนูโรคไต เมนูสำหรับคนป่วยโรคไต ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ